คุณกำลังจะได้รับข่าวดีโชคดีในเรื่องอะไรคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี หรือได้รับความโชคดีในเรื่องอะไร Temperance การเปลี่ยนแปลงชีวิตการโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นโยกย้ายงานโยกย้ายถิ่นฐาน แม้แต่การปรับพลังงานภายในนะคะ เข้าสู่สมดุลชีวิต เข้าสู่สมดุลของจิตใจจิตวิญญาณของคุณนะคะ Temperance มันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรที่ ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ หรือไม่สอดคล้องกับชีวิตของคุณที่คุณต้องการที่คุณปรารถนาค่ะ คุณจะได้รับการปรับเปลี่ยนให้เข้าที่เข้าทาง ให้เข้าร่องเข้ารอย ให้อยู่ใน เส้นทางที่คุณปรารถนาที่จะได้รับปรารถนาที่จะสำเร็จค่ะ Temperance โชคดีมากนะ คุณกำลังจะได้ปรับเปลี่ยนพลังงานด้วยนะคะ เห็นไหมคะ10ไม้เท้า คุณกำลังจะได้สำเร็จค่ะ คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จตามที่คุณปรารถนา สิ่งไหนที่คุณทำอยู่ สิ่งไหนที่คุณขอพร หรือแม้แต่สิ่งไหนที่คุณกำลังพยายามทำ กำลังพยายามหาทาง กำลังปรับเปลี่ยน ใดๆก็แล้วแต่ คุณจะทำได้สำเร็จค่ะ คุณกำลังจะจบภารกิจ คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะได้รับการเฉลิมฉลอง คุณจะได้รับของขวัญ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา เรื่องการเงินค่ะ 9เหรียญ ถ้าใครรอเรื่องการเงินหรือทำธุรกิจใดๆนะคะ คุณกำลังจะสำเร็จค่ะ ค้าขายสิ่งใดคุณก็จะสำเร็จ ได้เงินได้ทอง ได้กำไร เกินคุ้มเกินคาด หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ชีวิตคุณกำลังจะเข้าสู่ความมั่นคงทางด้านการเงิน คุณจะไม่กังวลในเรื่องการเงินอีกนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีมากมีน้อยหรือมีเท่าไหร่ก็ตาม ชีวิตของคุณนะคะกำลังจะปรับสมดุล ใครที่มีความท้าทายเรื่องการเงิน คุณกำลังจะได้พบหนทางในการที่จะแก้ไข หรือว่าจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ มีคนมาให้โอกาส มีคนมาทำให้คุณเนี่ย มีความสุขสบายในเรื่องการเงินจัดการได้ มีหนทาง มีแสงสว่างในชีวิต โดยเฉพาะบางคนได้รับโอกาสทางด้านการงานที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ สร้างความมั่นคง จัดการปัญหาความท้าทายใดๆก็แล้วแต่ในชีวิตคุณ โดยเฉพาะเรื่องเงิน บางคนได้โยกย้ายถิ่นฐาน บางคนได้ย้ายงานนะคะ บางคนได้ปรับเปลี่ยน มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี แต่จะบอกว่าก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือระหว่างการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ระหว่างเส้นทาง คุณอาจจะมีความเหน็ดความเหนื่อย ความหนักใจ ความทุกข์ยาก ความกดดันใดๆก็แล้วแต่ ขอให้คุณอดทนนิดเดียวค่ะ นิดเดียวจริงๆ เพราะว่ามัน10ไม้เท้าแล้ว มันกำลังจะสำเร็จค่ะ บางคนเนี่ยเพิ่งได้รับความสำเร็จ บางคนเพิ่งได้รับข่าวดีมาเลย เพิ่งได้รับ สิทธิ์นี้ของคุณที่คุณคู่ควร ที่คุณจะได้รับชีวิตดีๆ สิ่งดีๆ ที่คุณปรารถนา ที่คุณขอพร หรือคุณพยายามทำมาตลอดชีวิตจนถึงปัจจุบันนะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ โชคดีหลักๆของคุณอ่ะมันคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ไม่ว่าตอนนี้คุณอยู่จุดไหน คุณจะขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งหรืออาจจะ2ขั้นเลยก็ได้ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ปาฏิหาริย์ความโชคดีที่คุณกำลังจะได้รับก็คือ ข่าวดี ข่าวดีอยู่ดีนะคะ ก็เป็นเรื่องของข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การย้ายถิ่นฐาน จากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง จากประเทศ นี้ไปสู่ประเทศที่คุณปรารถนา และโดยเฉพาะความรักนะคะ มีบางคนนะ จะได้พบเจอความรักที่ถูกอกถูกใจ ความรักที่คุณปรารถนา ความรักที่จะมาเติมเต็มหัวใจคุณจะเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ เป็นคนที่รักและเมตตาคุณอย่างจริงจังจริงใจมากๆ เพราะว่าบางทีคุณ เก้าเหรียญเนี่ยอยากอยู่คนเดียว หรือว่าอยู่คนเดียวก็โอเคดีนะคะ แต่คนนี้จะเข้ามาเติมเต็ม จะเข้ามาเป็นพลังใจให้คุณอีกคนหนึ่งนะคะ จะเข้าเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับคุณ เป็นคู่คิดคู่สร้าง แล้วก็เป็นคู่สร้างคู่สมด้วย พบเจอกันอยู่ด้วยกัน หรือว่า บางคนอาจจะเป็นผู้ร่วมลงทุนผู้ร่วมธุรกิจก็ได้ จะมาส่งเสริมทางด้านการเงิน จะมาส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาเป็นคู่แบบไหนก็ตาม คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะมีความมั่งคั่ง มีฐานชีวิตที่มั่นคง และมีความรักที่เปี่ยมล้นหัวใจค่ะ